Devil May Cry. Cash up front. This I like. The water needs turning off. Dante. I'm gonna go too.
Meet your new client.
โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ Ad of Lit เช่นเคยนะครับและที่คุณผู้ชมนะฮะได้รับชมไปเมื่อสักครู่ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของ trailer นะครับเกมใหม่มาแรงนะครับของซีรีส์ภาคต่อที่หลายคนรอคอยมานับ 10 ปีนะครับนั่นคือซีรีส์ของ Devil May Cry ภาคที่ 5 เองนะครับโหแบบเป็นซีรีส์ในตำนานนะครับของ Capcom เลยตัวชูโรงนะครับซึ่งในภาคนี้นะครับไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังนะเพราะว่ารอมา 10 ปีผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่นะครับ Capcom นี่บอกเลยว่าชูโรงมากๆนะครับเอาเกมดีๆลงตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะครับอย่างของ Resident Evil 2 นะครับ Remake ที่ผมเองนะครับก็ได้ทำการเล่นไปจนจบแล้วนะครับ livestream ทาง Facebook นั่นเองใครที่อยากไปรับชมนะครับก็ไปติดตามผมนะครับทาง livestream Facebook ADAOF TV ได้เช่นกันนะครับ stream เล่นจนจบแล้วนะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแค่เกมมือถืออย่างเดียวนะครับพวกเกม PC เกมคอมหรือว่าเกม PS4 นะครับก็มี stream เล่นเช่นกันด้วยนะครับอันนี้จบไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอยนะครับ Devil May Cry ภาคใหม่ล่าสุดนะครับภาคที่ 5 นั่นเองนี่เลยนะครับและในเดือนมีนาคมนี้นะครับนอกจากจะมีเกมอย่าง Devil May Cry 5 นะครับที่เพิ่งวางจำหน่ายเลยวันที่ 8 ก็คือวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยเพื่อนๆผมที่เป็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์หรือว่าเกมเมอร์เนี่ยก็ไปซื้อแผ่นนะครับซื้อเกมทาง Steam กันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็โอ้โหเล่นกันอย่างเมามันมากมีเพื่อน stream เต็มไปหมดนะครับผมก็ไม่พลาดแน่นอนที่จะสอยมาเล่นกันนะครับรวมถึงอีกหนึ่งเกมนะครับช่วงปลายเดือนที่จะมานั่นคือ Sekiro นั่นเองนะครับนี่เลยครับภาคใหม่นะครับกับ Shadow Die Twice นะครับ
In the closing years of the Sengoku era.
อันนี้นะครับจะ มาวันที่ 22 มีนาคมนะครับซึ่งก็อาจจะต้องรอนะครับช่วงของปลายเดือนอีกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสอยมาเล่นไม่แพ้กัน แต่ว่าช่วงที่ระหว่างรอเกมนี้นะครับเราจะมาสอย Devil May Cry 5 ไปเล่นกันให้เรียบร้อยนะครับและในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินเข้า Steam Wallet นะครับเพื่อทำการซื้อเกมทาง Steam นะครับผ่านทาง Wallet ที่เราเนี่ยทำการเติมเงินเข้าไปนะครับโดยที่หลายคนเนี่ยก็อาจจะใช้บัตรเครดิตในการตัดเงินซื้อเกม แต่ว่าการที่เติมนะครับเงินเข้าไปในกระเป๋า สามารถจับจ่ายใช้สอยซื้อเกมได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับอันดับแรกนะครับที่เราต้องการจะมีนะครับก็คือในส่วนของบัตรนะฮะ Steam Gift Card นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับสปอนเซอร์ใจดีของผมนะครับ www.cgcthailand นะครับหลายคนเนี่ยอุดหนุนบริการนะครับจำหน่าย Gift Card กันมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Play หรือว่า iTunes นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมาสอดส่องเว็บไซต์ดู คุณจะเห็นว่านอกจาก 2 สินค้าฮอตฮิตที่เราเอาไว้เติมเงินเกมมือถือกันแล้วนะครับยังมีในส่วนของ PlayStation Gift Card Amazon Gift Card และ Steam Gift Card ด้วย ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการซื้อ Steam Gift Card นะครับจากเว็บ CGC Thailand แล้วก็นำไปเติมเงินใน Steam นะครับเพื่อเข้า Wallet และ ซื้อเกมกันอย่างฟินๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปเติมเงินนะครับซื้อ Wallet Gift Card มาใช้กันผมขออนุญาตไปส่องราคาของซีรีส์ DMC5 กันสักนิดหนึ่งนะครับโดยที่จะมีขายอยู่2แพ็กเกจคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือ 1 ตัวเกมธรรมดานะครับ Devil May Cry ภาค 5 นี่เลยนะครับราคา 1,339 บาทนะครับและ 2 จะมี Deluxe Edition ด้วยนะครับซึ่งมันจะ bundle แพ็กเกจพิเศษต่างๆเข้าไปนะที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสนุกสนานแล้วก็อินไปกับเกมสนุกไปกับมันมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งก็จะแพงกว่าราวๆ200 กว่าบาทประมาณ 280 บาทคุณผู้ชมนะครับมีลดราคาอยู่ด้วย 17%นะครับสุทธิแล้วอยู่ที่ 1,616 บาทนั่นเองนะครับไปดู info สักนิดนึงครับว่ามันมีอะไรบ้างนี่เลยนะครับจะมีพวก skin อาวุธนะครับต่างๆให้เลือกใช้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับเนี่ยมันจะมีพวก all rank style announcer เป็นเสียงบรรยายนะครับคอยประกาศว่าเราเนี่ยเฮ้ย combo ถึง rank B A S หรือว่า SS อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ all title call นะครับ live action cutscene ใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็มี soundtrack นะครับของ DMC ภาค 1 และภาค 4 นะครับนำมาใช้ในภาค 5 กันอย่างฟินๆเลยเรียกได้ว่าโอ้โหหายคิดถึงกันแน่นอนนะครับรวมถึง skin อาวุธพิเศษทั้ง 4 นะครับนี่อันนี้จะเป็น skin ของเนโรนะครับทั้งสิ้น 4 อันเป็นหมัด 4 แบบ รวมถึงมันจะมีด้วย นะครับ Mega Buster ของ Rockman X ก็มาคุณผู้ชมนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็จะมี skin อาวุธนะครับของดันเต้ด้วยนะครับอย่าง Cavalier R นะครับที่เป็น skin นะครับดาบมอเตอร์ไซค์สีแดงนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเท่มากๆเลยก็สามารถที่จะมาช็อปกันได้นี่เลย ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อแยกเนี่ยนะครับก็ต้องไปจ่ายเนี่ย49 บาท 89 บาท skin ละ 29 69 บาทเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อแพ็คของมันนะครับที่เป็น DLC พร้อมกันทั้งหมดนะครับมันจะลด 39%เหลือเพียง 370 บาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยทำการซื้อพร้อมตัวเกมมันด้วยอ่ะผมขออนุญาต back กลับไปนะครับมันจะเหลือเพียง 1,616 บาทเท่านั้นอ่ะขออนุญาต pause ไปก่อนนะครับนี่เลย ฉะนั้นนะครับเป้าหมายผมเนี่ยจะเติมนะครับเพื่อเอาตัวเกมและ bundle พิเศษเป็น Deluxe Edition ด้วยนะครับในราคา 1,616 บาทอ่ะโอเคนะครับทีนี้ถึงเวลาที่เราจะมาเปย์เกมกันแล้วนะครับก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ CGC Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่เมนูสินค้าคุณผู้ชมนะครับไล่ไปนะครับ Steam Gift Card นะครับอยู่ด้านขวาสุดเลยนะครับแล้วก็ทำการเลือกราคาได้เลยว่าคุณเนี่ยจะช้อปปิ้งที่ราคาไหนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครเคยเติมแบบพวก Google Play หรือว่า iTunes มาเนี่ยนะครับราคามันเหมือนกันเลย แล้วก็คุ้มกว่ามากๆด้วยนะครับอย่าง100เหรียญเนี่ยนะครับเวลาเขาเติมไปเนี่ยเขาจะแปลง rate กลับมาเป็นไทยบาทให้ auto ไม่ต้องวุ่นวายยุ่งยากแต่ผมทำให้ดูด้วยนะครับในราคา 3,000 บาทเท่านั้นนะครับแถม 50 เหรียญนะครับมันจะอยู่ที่ 1,500 บาท ซึ่งตัวเกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 นิดๆนะครับเดี๋ยวผมลองเติมเป็น 50 เหรียญแล้วกันว่าพอหรือเปล่าน่าจะพอดีกันเลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยเอาไปซื้อเกมเล็กๆกว่านั้นเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจของ 20 เหรียญนะครับราคา 780 บาทให้ด้วยนะครับโอเค มาเปย์ DMC 5 ด้วยกันนะครับที่แพ็ค 50 เหรียญนะครับราคา 1,500 บาทนี้เลยนะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับเช็ครายละเอียดของสินค้าให้ถูกต้องนะครับ50 เหรียญ Steam Gift Card แบบ USA นะครับนี่ก็จะมีสกุลเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง กดที่หยิบลงตะกร้านะครับผมจะซื้อใบเดียวก็พอ เสร็จปุ๊บไปที่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับเพื่อเข้าสู่ตะกร้าสินค้านะครับอ่ะลองกดดูนะครับว่าสินค้าที่เราจะซื้อเนี่ยถูก add ลงไปเพิ่มไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับถ้าเกิดถูกต้องเรียบร้อยนะครับ50 เหรียญ USD Steam Gift Card นะครับอ่ะกดที่ Check Out นะครับเพื่อเข้าสู่หน้าจอการชำระเงินได้เลยนะครับต่อมาตรงนี้นะครับข้อมูลลูกค้าใส่ไปเลยคุณผู้ชมนะครับชื่อของคุณนะครับชื่ออะไรนะครับ @off TV นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ0ตึ๊ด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 ก็ว่ากันไป ID Line นะครับจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับเผื่อเขาแชทมาคุยเป็นเพื่อนเราได้ไหมนะครับแล้วก็สุดท้ายอีเมลของเรานะครับก็เป็น @off tv นะครับ tv สุดหล่อนะครับสุดหล่อ @gmail นะครับ .com นะครับอ่ะใส่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับให้อีเมลเนี่ยมีอยู่จริงเพราะว่าเขาจะส่งโค้ดมาให้ทางอีเมลนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะต่อมาด้านล่างนะครับรูปแบบการชำระเงินนะครับก็จะมีวิธีการโอนเงินอยู่ 2 ช่องทางครับนั่นก็คือ 1 ธนาคารนั่นเอง ซึ่งก็จะมีบริการของกสิกรไทยนะครับแล้วก็ SCB ไทยพาณิชย์นะครับอีกทางนึงคือผมชอบมาก True Wallet นั่นเองนะเพราะว่าผมใช้ Wallet บ่อยมากใช้ช้อปปิ้งนี่แน่นอนเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเติมผ่าน True Wallet ให้ดูด้วยนะครับกดที่ฉันเข้าใจและยอมรับนะครับข้อกำหนดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปที่หน้าต่างของการชำระเงินได้เลยนะครับกดเข้ามาแล้วก็มันจะถามว่าคุณต้องการทำรายการต่อหรือไม่นะครับกดโอเคไปดีครับรออะไรจ้าจากนั้นนะครับจะเข้าสู่หน้าจอถัดไปคุณผู้ชมนะครับจะแสดงรายละเอียดนะครับของข้อมูลการรับชำระนะครับทั้ง 2 ช่องทางคือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็ทาง True Wallet นั่นเองคุณผู้ชมสามารถที่จะยกมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดกล้องนะครับเพื่อสแกน QR code แล้วก็ทำการจ่ายเงินได้ทันทีคือแบบโคตรง่ายโคตรสะดวกเลยนะครับด้านซ้ายก็จะมีบอกนะครับว่าผ่านธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับเลขบัญชีก็ 414 ตืดๆว่ากันไปนะครับชื่อนี้เลยชื่อบัญชีตามนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น True Wallet เนี่ยเพียงใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ090 ตืดๆตามนี้นะครับชื่อบัญชีอันนี้นะครับหรือว่าจะยกมือถือขึ้นมาสแกนก็ได้นะครับมันก็จะเข้าสู่หน้าจอการชำระเงินได้เลยนั่นเองส่วนถัดมานะครับก่อนที่จะทำการโอนเงินนะครับให้สังเกตบริเวณด้านขวาให้ดีคุณผู้ชมนะครับเขาจะบอกยอดที่เราเนี่ยจะต้องโอนเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าสินค้าเรานะครับราคา 1,500 บาทก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาโอนเนี่ยให้ใส่เศษสตางค์นะครับตามที่ระบบเนี่ยเขาสุ่มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้เช็คว่ายอดนี้คือยอดของคุณหรือเปล่านะครับของลูกค้าคนไหนอีเมลนี้ใช่หรือไม่นะครับเพราะว่าบางทีเราโอน 1,500 ถ้วนเนี่ยเผื่อมีคนสั่งซื้อพร้อมกันหลายๆคนเนี่ยโอ้โหระบบงงตายนะครับก็ใส่เลขทศนิยมเป็นเศษสตางค์ให้ตรงให้เรียบร้อยด้วยผมขออนุญาตโอนเงินสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานแป๊บเดียวทะแดนโอนเงินเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับนี่เลยครับ 1,500.38 บาท ตามที่ระบบเขาบอกนะครับโอนเข้า True Wallet แล้วกันครับผมนะครับชอบมากมันง่ายดีนะครับตอนนี้ก็โอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการเอารูปสลิปนะครับมาแปะในระบบให้เรียบร้อย แล้วก็แนบนะครับสลิปของคุณลงไปเป็นรูปภาพเท่านั้นนะครับจากนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับกดที่ตกลงได้เลยครับผมปุ๊บการสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์นะครับCGC Thailand นะครับได้รับหลักฐานของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับขอเวลาเขาตรวจสอบแป๊บนึงนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับแล้วเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะทำการส่งโค้ดนะครับที่เราสั่งซื้อเนี่ยเข้าทางอีเมลที่ระบุเอาไว้นั่นเองนะครับผมก็สามารถเข้าไปนะครับในหน้าอีเมลของคุณนะครับเพื่อเช็คหลักฐานการชำระเงินได้ว่ามีเมลส่งมาหรือเปล่านะครับว่า CGC Thailand เนี่ยส่งมาว่าได้รับหลักฐานการชำระเงินของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับขอเวลาตรวจสอบแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมถ้าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะครับจะมีอีเมลที่เป็นโค้ดส่งมาแล้วฮูเร่นี่เลย นะครับ 50 เหรียญ USD ที่ผมสั่งซื้อไปเป็น Steam Gift Card USA นั่นเองนะครับ 50 เหรียญจัดไปก็อันนี้คือโค้ดนะครับ เราก็ทำการกด Copy โค้ดตัวนี้เอาไว้นะครับผม เย่ได้โค้ดมาแล้วนะครับ ก็ทำการกลับไปที่หน้าจอของ Steam อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลย โอ้โห Devil May Cry 5 now available on Steam นะครับ ได้เวลาเปย์แล้วจ้านะ คุณผู้ชมครับทำการล็อกอินนะครับ Account Steam ของคุณให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมองบริเวณมุมขวาบนนะครับ กดที่ Account ของคุณนะครับ จะมีเมนูย่อยสับลงมานะครับ ให้ไปที่เมนูล่างสุดนะครับ View My Wallet นะครับ เพื่อดูยอดเงินในกระเป๋าเงินของคุณนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมีเงินนะครับที่เติมมาแล้วอยู่ 150 บาท คือเมื่อก่อนไม่รู้จักไอ้ gift card นี่ไงนะครับก็คือตัดบัตรเครดิตตรงๆเข้าไปเลยเนี่ยนะครับผมก็ตัดบัตรตรงๆเข้าไปอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนี้นะครับเรารู้จักวิธีที่มันดีกว่าแล้วนะครับได้โค้ดมาเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ไปที่เมนู Redeem a Steam Gift Card or Wallet Code นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะให้ใส่โค้ดนะครับที่เราทำการสั่งซื้อแบบ gift card มาก็ไม่ต้องไปวิ่งหาให้วุ่นวายนะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอาไว้เติมเงินซื้อเกมนะครับใน store ของ Steam ได้นะครับเราก็ทำการวางโค้ดนะครับที่ Copy มาจากอีเมลที่เราสั่งซื้อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดที่ Continue เข้าไปนะครับอ่ะทีนี้นะครับคุณผู้ชมครับหน้าจอนี้เนี่ยมันจะทำการแปลงเงินอัตโนมัติให้เลยนะครับว่ายอดเงินที่เราสั่งซื้อมานะครับจากบัตร store ของ USA สหรัฐอเมริกา 50 ดอลลาร์ USD เนี่ยนะครับก็มันจะแปลงตามค่าเงินณปัจจุบันให้เลยนะครับอย่าง 50 เหรียญตอนนี้ผมก็แปลงกลับมาได้ 1,594.09 บาท สังเกตว่าผมสั่งซื้อมาเท่าไหร่ ผมซื้อมา 1,500 ได้กี่บาท ได้ 1,594 กำไรหน่อๆนะครับ 90 กว่าบาท คือบางทีเนี่ยเราเก็บเศษๆพวกนี้นะครับ เอาไปซื้อเกมอื่นๆใน Steam ได้อีก เวลามันลดราคาเนี่ยนะครับ ก็จะมีกำไรจากตรงนี้ให้ด้วยนะครับ สั่งซื้อเท่าไหร่ เอามาแปลง เฮ้ย ได้กำไรมากกว่าอีก คือยิ่งอนาคตนะครับ ค่าเงินมันอ่อนลงนะครับ เราก็สามารถแลกซื้อในราคานี้ได้มูลค่าของเงินบาทนะครับที่มากขึ้นอีกด้วยนะครับ ตามอัตราแลกเปลี่ยนณเวลาปัจจุบันที่เราทำการกด redeem code ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สั่งซื้อ 1,500ครับ ได้มา 1,594 กำไรครับ แถมแบบใช้ง่ายด้วยเข้าเว็บไซต์คลิกคลิกคลิกนะครับ โอนเงินเสร็จปุ๊บนะครับ โค้ดมาเติมเงินจัดไปไวๆเลย ก็กด continue เข้าไปนะครับ success ครับ you have add นะครับ 1,594 บาท เข้าสู่กระเป๋าเงิน Steam ของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองปิดดูนะครับ นี่บวกกับ 150 บาทของเก่าที่มีอยู่ครับ กลายเป็น 1,744.09 บาท เย่เรียบร้อยแล้วนะครับ เงินพอแล้วเว้ย รอช้าอะไรนะครับ พิมพ์เข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ กับ DMC 5 นะครับผมกด search ที่ store ของเขาได้เลยนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ Deluxe Edition ตัวนี้นะครับ แหมซื้อทั้งทีครับ ก็สนับสนุนเกมนะครับ อย่างเป็นทางการแบบเต็มๆไปเลยนะครับ skin ต้องมา เพลงเก่าๆ ต้องมีครับ สาวก Devil May Cry ตัวจริงครับ กด Add to Cart ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ก็ตรวจสอบนะครับรายละเอียดสินค้าให้เรียบร้อยนะครับว่าเราจะซื้อ DMC 5 นะครับ Deluxe Edition นะครับจะมี 13 ไอเทม add เข้ามาเยอะแยะมากมายในราคา 116.01 บาทนะครับก็ทำการกด purchase for myself ได้เลยนะครับโอเค ทีนี้ครับหน้าจอถัดไปเนี่ยคุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยผมทำการสั่งซื้อเกมนี้นะครับโดยตัดผ่านบัตรเครดิตมาตลอดนะครับวันนี้ผมมาแบบใหม่นะครับเติมเป็น Steam Wallet Code นะครับสังเกตว่าตรงวิธีการชำระเงินนะครับ Payment Method ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่า My Steam Wallet นะครับก็คือใช้ยอดเงินในกระเป๋าเงินแทนที่จะต้องไปตัดบัตรอะไรให้วุ่นวายนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำการเติมเงินมาตอนนี้มีอยู่ 1,744 บาทนะครับผมใช้ 1,600นะครับแน่นอนดิพออยู่แล้วเหลือเฟือนะครับก็กดติ๊กถูกครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดทำการ purchase ไปให้เรียบร้อยนะครับผมทะเดน Thank you for your purchase yeah นะครับ and email นะครับ confirm ส่งไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็สามารถที่จะ install your new game ได้เลยนะครับผม กดดีครับ รออะไรจ๊ะ แม่ create desktop icon เลยครับ ลุย เรียบร้อยครับ Devil May Cry 5 นะครับ ได้ถูกเพิ่มมายังคลังเกมของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเวลาโหลดสักครู่เดียวนะครับ เสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกันใน Steam แน่นอนนะครับ ซีรีส์นี้บอกเลยว่าเล่นแต่ไม่ลง YouTube นะครับ ไปดูทางไลฟ์ Facebook เอานะครับผมก็สามารถมาติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage AD-AOF TV นะครับ เรามาไลฟ์เล่นนะครับ เกมยอดฮิตในยุคนี้กันเลยตอนนี้เลยนะครับ วันที่ 8 มีนากับ Devil May Cry 5 ก็สามารถที่จะช้อปปิ้งกันได้ตามผมมาเลยคุณผู้ชมนะครับ จัดไป www.cgcthailand นะครับ เติมเงินถูกง่ายๆ ผ่าน Steam Gift Card นะครับ แถมได้ราคาที่มากกว่าที่จ่ายไปด้วยใหม่ก็สะดวกรวดเร็วแถมคุ้มค่าสุดๆ ก็จัดไปกับเกม Devil May Cry 5 ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมกันในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ชอบเล่นเกมบน Steam นะครับเนี่ยมีวิธีการใหม่ๆในการซื้อเกมครับที่เรียกได้ว่าถูกคุ้มค่าคุ้มราคาสะดวกรวดเร็วสบายมากๆ กับการเติมเงินผ่าน Steam Gift Card ของ CGC Thailand นั่นเองนะครับตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่ 128 บาทนะครับเดี๋ยวไปหาเกมเด็กๆเล่นกันไหมนะครับเฮ้ยผมสะสมเงินไว้ซื้อเซชิโร่ช่วงสิ้นเดือนดีกว่าเดี๋ยวมีอีกเกมนึงนะครับก็ต้องรีบเล่นให้จบนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันนะครับทาง livestream แน่นอนก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับกด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับเกี่ยวกับวงการเกมได้ใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ LTV ขอตัวลาไปก่อนขอไปฟินกับ Devil May Cry แป๊บพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า